The Dew Story. เล่าไปเรื่อย
สวัสดีครับ ผมดิว HR ข้างบ้าน และตอนนี้คุณกำลังฟังรายการ The Dew Story เล่าไปเรื่อยฮะ สวัสดีครับ EP นี้นะ จะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังดีกว่านะ ตั้งชื่อเรื่องก่อน ชื่อเรื่องเอาเป็นว่า ทักษะที่สำคัญที่สุดในการสื่อสาร ไม่ใช่การพูด แต่คือการฟัง มันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง แต่ก่อนอื่นนะครับ ช่วงนี้ต้องบอกก่อนว่า ถ้าใครอยากเติบโตก้าวหน้าในอาชีพการงาน และอยากมีผมเป็นพี่เลี้ยงระยะเวลา ประมาณสักปีหนึ่งเลยนะ คุณเข้าไปติดตามในเว็บ dewhr.co นะครับ ผมกำลังเปิดรับสมัครสมาชิกแบบพรีเมียมอยู่นะฮะ พูดแค่นี้พอนะ เดี๋ยวจะหาว่าโฆษณายาวเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาพูดเรื่องนี้ก่อน ทักษะที่สำคัญที่สุดของการสื่อสารไม่ใช่การพูด แต่คือการฟังคืออะไรนะ จริงๆต้องเล่าเท้าความไปก่อนนะ เรื่องนี้เนี่ยผมเป็นคนประเภทแบบชอบเชื่อมโยงนะ เชื่อมโยงคือคิดไปเองนะ <laughs> พูดง่ายๆคือเชื่อมโยงข้อมูลกับคิดไปเองนี่อาจจะมีแค่เส้นบางๆที่มาวางกั้นเอาไว้นะฮะ แต่จะเล่าเรื่องอย่างนี้แล้วกัน คือผมเนี่ย ช่วงปลายปีที่แล้วเนาะ ต้องไปอบรมที่ต่างประเทศไปที่อเมริกานะครับ แล้วเราก็ถือโอกาสว่าเราเดินทางไปเที่ยวด้วยนะ นอกจากไปเรียนแล้วก็ไปเที่ยวด้วยเลยนะครับ แล้วก็ไป ได้ข้อคิดมาข้อคิดหนึ่งก็คือว่า เราสังเกตดูว่า เอ๊ะ ทำไมเราถึงพูดภาษาไทยได้อย่างคล่องแคล่วนะ ในขณะที่ภาษาอังกฤษเราก็พูดได้ไม่คล่องแคล่วเท่าไหร่ ศัพท์บางคำเราก็ไม่รู้เรื่องนะ จริงๆสิ่งที่สังเกตได้คือผมไปที่นิวยอร์กแล้วก็ ไปอยู่ในรถไฟใต้ดิน แล้วก็มีเด็กเล็กๆมากับแม่ของเขานะครับ มากับครอบครัว มากับพ่อกับแม่นะ เด็กแบบทารกเลยนะ แล้วก็ พ่อกับแม่เขาก็พูดด้วยเล่นด้วย แล้วก็พูดเป็นภาษาอังกฤษนะ พูดเป็นภาษาอังกฤษ เราก็เลยคิดว่านะครับ ไอ้ทักษะการพูดเนี่ย การที่เรารู้ภาษาในการพูด การที่เราเป็นคนไทยแล้วเรา พูดภาษาไทยได้แบบไม่ต้องคิดอ่ะ คือ ศัพท์อะไรก็ได้หมดนะ ก็ได้หมด อาจจะมีศัพท์ยากบ้าง ศัพท์ง่ายบ้าง แต่ว่าคือเอาเป็นหลักๆว่าพูดโดยที่ไม่ต้องคิด เพราะว่า ในตอนแรกเริ่มเดิมทีก่อนที่เราจะพูดได้เนี่ย เราใช้หูในการฟังก่อน คือเด็กๆทารกเกิดมามันก็อ้อแออ้อแอธรรมดานะ เราก็พูดไม่ได้แล้ว ตอนสมัยเราเป็นเด็กทารกเราก็พูดไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าเราก็อาศัยการฟังจากสิ่งที่พ่อแม่เราพูดให้เราฟัง พ่อแม่เล่านิทานให้เราฟัง ครอบครัวเราคนนู้นคนนี้ญาติพี่น้องนะ พูดเป็นภาษาไทยให้เราฟังอยู่ตลอดเวลา มันก็เกิดอาการซึมซับซึมซับซึมซับจนเรารู้ว่าภาษาที่ควรจะใช้ภาษาที่ควรจะพูดเนี่ย คืออะไรและต้องใช้แบบไหน นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในตอนสมัยนั้นเนี่ยในตอนสมัยที่เราเป็นเด็กทารกนะครับ เราใช้ หู หรือทักษะในการฟัง เพื่อเรียนรู้ที่จะพูดนะ แต่พอโตขึ้นมาเราเริ่มเชี่ยวชาญแล้วไงเราเริ่มเชี่ยวชาญแล้วเราเริ่มลืมไปแล้วว่า แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเราใช้ทักษะการฟังนะ เพื่อทำความเข้าใจก่อน แล้วถึงจะไปทักษะการพูด แต่พอโตมานะ พอโตขึ้นมายิ่งเข้ามาสู่วัยทำงานนะครับยิ่งเข้ามาสู่วัยทำงานเนี่ย ทักษะการฟังที่เราเคยใช้สมัยเป็นเด็กทารกเนี่ย ผมว่ามันเลือนหาย <laughs> นะมันเลือนหายไปเพราะอะไรเพราะส่วนใหญ่แล้ว พอโตขึ้นมาเนี่ยเรามักไม่ใช้ทักษะการฟัง เรามักจะใช้ทักษะการพูดมากกว่าทักษะการฟังหมายความว่าไงครับคือมันมีนะ อย่างผมเนี่ยเป็นคนที่อินกับเรื่องนี้มากๆก็คือเรื่องของพวก deep listening พวก active listening อะไรพวกนี้แต่อย่าถามผมเรื่องทฤษฎีนะคือเอาเป็นว่าอย่างนี้ คือผมอินมากกับเรื่องของที่เขาพูดว่า เราจะฟังอย่างเข้าใจได้อย่างไรนะครับจริงๆเนี่ยคำถามที่ผมใช้บ่อยๆเวลาที่ออกไป จัดคอร์สอบรมสัมมนานะครับหรือไปจัดเวิร์กช็อปของตัวเองเนี่ย คำถามที่ผมมักจะถามผู้เข้าร่วมเวิร์กช็อปอยู่บ่อยๆก็คือว่า ทุกวันนี้เนี่ย ที่เราคิดว่าเราฟังคนอื่นเนี่ย เราฟังเพื่อตอบโต้ หรือเราฟังเพื่อทำความเข้าใจ นะ เราฟังเพื่อตอบโต้หรือเราฟังเพื่อทำความเข้าใจ ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่กำลังเป็นคนประเภทที่ว่าฟังเพื่อทำการตอบโต้ คุณจะฟังได้ไม่ครบ 100% หรอก นะคุณจะฟังได้ไม่ครบ 100% เพราะอะไรฮะ เพราะว่าเวลาที่ฝ่ายตรงข้ามพูดอะไรขึ้นมาบางอย่างเนี่ยนะ คุณฟังแล้วคุณจะเก็บมาคิด คิดประมวลผลว่า จะตอบโต้ไปอย่างไรดี จะพูดกลับไปแบบไหนดีจะตอบคำถามเขาแบบไหนดีแล้วคุณเชื่อไหมว่าในระหว่างที่คุณใช้กระบวนการคิดเนี่ยเพื่อหาคำตอบเนี่ยคุณลืมฟัง พอคุณลืมฟังปุ๊บมันก็กลายเป็น ไม่เข้าใจ 100% ไม่เข้าใจ 100% พอตอบโต้กลับไปปุ๊บ ก็กลายเป็น โอกาสในการ ทำให้เกิดความขัดแย้งโอกาสในการทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันแล้วพอความไม่เข้าใจกันมันเกิดขึ้นคราวนี้เราเรื่องยาวเลยนะมีความบาดหมาง <laughs> มีความอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแล้วสุดท้ายที่สำคัญก็คือว่า ไอ้งานที่อยากได้อะ ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่เราต้องคุยกับคนอื่นเพื่อที่จะทำงานร่วมกันเพื่อที่ให้สำเร็จในบางสิ่งบางอย่างเพื่อสร้างผลงานบางสิ่งบางอย่างปรากฏว่าเราฟังไม่ครบอ่ะ สุภาษิตคำพังเพยภาษาไทยเขาถึงได้มีคำว่า อะไรนะฟังไม่ได้ศัพท์แล้วจับไปกระเดียดก็คือว่าเรายังฟังไม่ทันครบเลยแต่เราจับเอาไปคิดคิดแล้วก็ตอบโต้มาแล้วก็ผิดประเด็น นะถ้าใครเคยเจอคนแบบนี้อยู่เนี่ยลองพิจารณาดูนะว่าเขาเป็นแบบนี้ไหมเขาได้ทำพฤติกรรมแบบนี้หรือเปล่าและเราเองเคยทำพฤติกรรมแบบนี้หรือเปล่าคือประเภทว่าฟังไม่ครบแล้วคิดเพื่อตอบโต้ก่อนทีนี้ แล้วมันแตกต่างยังไงกับการฟัง เพื่อทำความเข้าใจนะผมมักจะใช้คำว่าฟังเพื่อฟังอ่ะคือคุณฟังแบบฟังอย่างเดียวเลยแทบจะไม่ต้องพูดเลยนะ มีหนังสือหลายเล่มหรือมีบทความหลายบทความออกมานะครับว่าถ้าคุณอยากจะเป็นผู้นำที่ดีเนี่ยสิ่งที่คุณต้องเริ่มต้นก่อน นะคือทักษะของการฟังฟังให้ครบก่อนฟังให้เข้าใจก่อนแล้วบางทีเนี่ยนะผู้นำที่ดีเนี่ยหรือผู้นำที่เก่งๆเนี่ยอาศัยการฟังแล้วค่อยมาพูดตอนท้ายนะครับก็คือฟังจากคนนู้นคนนี้คนนั้นฟังจากที่ปรึกษาฟังอย่างในที่ประชุมเนี่ยให้คนอื่นพูดก่อน นะตัวเองฟังก่อนฟังฟังฟังแล้วค่อยมาประมวลผลทีเดียวว่าสิ่งที่คนอื่นพูดนั้นน่ะเราควรจะมาสรุปผลว่าอย่างไรนะครับอ่ะกลับมาที่เรื่องของการฟังแบบฟังนะคือ มันมีแหละอย่างผมไปจัดเวิร์กช็อปเนี่ยยกตัวอย่างเช่นเวิร์กช็อปที่ผมชอบมากก็คือการจัดเวิร์กช็อป Point of You Point of You คือชื่อบริษัทนะครับ Point of You เนี่ยเป็นตัว coaching card ตัวหนึ่งนะผมชอบ เรื่องนี้มากแต่เวลาที่จะจัดเนี่ยไม่ค่อยได้มีแต่ปีนี้คิดว่าน่าจะจัดมากขึ้นคือ Point of You coaching card เนี่ยสำหรับผมแล้วมันคือ การ ช่วยให้เราเข้าใจตัวเรามากขึ้นและเวิร์กช็อปแต่ละเวิร์กช็อปเนี่ยต้องอาศัยทักษะการฟังค่อนข้างมาก ทักษะการฟังเนี่ยเพราะอะไรทำไมถึงต้องใช้ทักษะการฟังค่อนข้างมากเพราะว่าทักษะการฟังถ้าเราฟังให้ครบจริงๆนะครับมันจะทำให้เกิดการเปิดมุมมองหรือการเปลี่ยนมุมมองหรือการขยายมุมมองจนบางครั้งบางทีเนี่ยเราได้แนวทางในการแก้ไขปัญหาบางสิ่งบางอย่างได้จากการฟัง ไม่ใช่ได้จากการพูดไม่ใช่ได้จากการอ่านนะครับได้จากการฟังเพราะว่า สิ่งที่ผมคิดหรือสิ่งที่ผมชอบก็คือว่าเมื่อไรที่เราได้คุยกันกับผู้อื่น แล้วเราได้รับรู้หรือได้เห็นมุมมองของผู้อื่นเนี่ยนะ บางครั้งบางทีเนี่ยประสบการณ์ของเขาเนี่ย เราสามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้ แต่ถ้าเราเผลอและเราไม่ได้ฟังอย่าง ตั้งใจ 100% เนี่ยฟังแล้วก็มาคิดอ๋อว่าจะตอบเขายังไงดีฟังแล้วก็มาคิดว่าจะโต้เขายังไงดี คุณไม่มีทางที่จะได้มุมมองจากผู้อื่น ไม่มีทางที่จะทำให้การเปิดมุมมองที่คุณตั้งใจเอาไว้เนี่ยเป็นไปได้จริง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีหลายๆเรื่องนะถ้าเราลองนึกในสถานที่ทำงานปัจจุบันของเรานะครับ โดยเฉพาะที่เข้ามาในห้องประชุม หรือว่ามีการพูดจากันหรือยิ่งถ้าไม่มีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องอะยังไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ ทักษะการฟังเราจะลดลงไปมากเราจะไม่ยอมเปิดใจเราจะไม่ยอมฟัง พอเราไม่ยอมฟังปุ๊บไม่มีทางที่จะเข้าใจคนอื่นไม่มีทางที่จะเปิดมุมมองของตัวเองได้และสุดท้ายเนี่ย มันจะไม่เกิดการพัฒนาต่อตัวเองผมว่าหลายๆที่พูดถึงเรื่องทักษะการฟังไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างตอนก่อนเนี่ยสมัยที่เรียนไอตัว Seven Habits เนี่ยก็จะมีอยู่ habit หนึ่งนะนิสัยหนึ่งที่บอกว่า seek first to understand then to be understood ก็คือเฮ้ยพยายามทำความเข้าใจก่อนพยายามฟังคือแปลเป็นภาษาไทยด้วยตัวเองนะคือพยายามเข้าใจผู้อื่นก่อนแล้วเราจะเข้าใจตัวเอง นะครับ มันเป็นเรื่องศพผมก็บิดมาเรื่องของทักษะของการฟังนั่นแหละเวลาที่คุณอยู่กับคู่สนทนา ถ้าคุณฟังเพียงแค่เขาบอกว่าอะไรนะถ้าฟังเพียงแค่คำพูดคุณอาจจะไม่เข้าใจได้ 100% คุณต้องฟังในสิ่งที่เขาไม่ได้พูดด้วยนั่นก็หมายถึง อารมณ์ นะคุณต้องฟังถึงอารมณ์บางครั้งบางทีคนที่พูดเนี่ยซ่อนอารมณ์บางสิ่งบางอย่างไว้หรือเปล่า นะหรือถ้าที่เห็นบ่อยๆนะอันนี้ก็ลิงก์มาสามารถเกี่ยวกับข้องกับทักษะการฟังได้เช่นเดียวกันเวลาที่เราเจอ ประเด็นร้อนแรงอะไรบนโซเชียลเน็ตเวิร์ก แล้วเรายังไม่ทันศึกษามันโดยละเอียด แล้วเราก็เข้าไปรุมต่อว่าโจมตีแชร์ กันแนะกันแหนอะไรก็แล้วแต่บนโซเชียลมีเดียแล้วพอ 2-3 วันให้หลังเรื่องจริงปรากฏแล้วเราก็อุ๊ย ขอโทษที นะ สังคมพาไปกระแสพาไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันโทษคนอื่นไม่ได้มันต้องโทษที่ตัวเราไม่พิจารณาให้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องทักษะการฟังนะมันลิงก์ไปได้หลายๆเรื่องนะครับ จริงๆถ้าจะพูดให้ถูกนะนอกเหนือจากทักษะการฟังแล้วก็คือทักษะเรื่องของการคิดพิจารณาว่าสิ่งไหนเป็นเรื่องที่ใช่สิ่งไหนเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ นะครับแต่มันจะพิจารณาได้คุณจะต้องฟังให้ครบก่อน นะ ก็อยากฝากเอาไว้ว่าถ้าต่อไปคุณจะฟังลองฟังแบบฟังครับฟังแบบไม่ต้องคิดอะไรยังไม่ต้องคิดว่าจะตอบโต้อะไรฟังให้ครบก่อนแล้วค่อยเอามาคิดพิจารณา ว่า จะ สนทนากลับไปอย่างไรไม่ใช่ตอบโต้แต่การเป็นสนทนากลับไปอย่างไรนะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะเรื่องของทักษะในการฟังผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับนะผมก็ยังเชื่อว่า ตัวที่ทักษะที่สำคัญที่สุดในการสื่อสารไม่ใช่การพูดแต่เป็นทักษะการฟังฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ เพราะว่าคุณคือคนสำคัญผมเลยอยากเอามันมาเล่าให้ฟัง The Dew Story เล่าไปเรื่อยสวัสดีครับ